หรือก็อยากจะช็อปอะไรตามสบายเลยนะครับไป อ่ะคุยได้เลย
สวัสดีค่ะแม่แม่พ่อพ่อวันนี้หนูก็ มาพร้อมกับ Energy นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนช่วยกันกดซื้อน้ำพริกด้วยนะคะ
ก็ไปเลือกช็อปได้เลยครับ
ค่ะเลือกช็อปได้เลยนะคะในตะกร้า
น้ำพริกตัวนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยปลาสลิด 65% เลยพริกแกง 15% เครื่องปรุง 15% แล้วก็น้ำตาล 5% เท่านั้นครับ แล้วไม่ใส่ ผงชูรส ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่ผักไม่ใส่สารกันบูดครับ
ไม่ใช่สาร
แล้วก็มี4รสชาติให้เลือก
แกะกินได้นะ
จะกินได้เลยเหรอครับ
เออแกะได้เลย
นี่หนังไก่อ่ะ
ชอบเลยใช่ไหมหนังไก่ตัวนี้
เรากินหนังไก่
กินเล่นก็ได้นะ
หนังไก่กินเล่นได้นะคะทุกคน
กินกับข้าวก็อร่อยครับ
อ่ะนั่งอยู่จะไปซีเรียสกับ
ใช่ไหมนี่หนังไก่
แม่ๆเข้ามาแล้วช่วยกันกดแชร์เคาะจอเคาะใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับเลือกเอาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกปลาสลิดหรือว่าน้ำพริกตาแดงปลาทูหรือจะเป็นบอดี้โลชั่นตัวนี้ก็จะได้ครับ
สำหรับใครนะคะที่อยากผิวชุ่มชื้นแล้วก็ตัว ไม่ต้องฉีดน้ำหอมนะคะ อันนี้จะเป็นบอดี้โลชั่นนะคะทุกคนที่หนูทาจะเป็น Good Way นะคะเดี๋ยวหนูจะทาเดี๋ยวหนูจะบรรยายกลิ่น
หอมครับ
นี่หอมไหมพวกกัน
หอมหอม
หอม
กลิ่นกู๊ดเวย์
Good Way ค่ะ
กลิ่นมันจะอารมณ์ประมาณไหน
น้องบีมร้องไห้
แม่ๆเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับตอนนี้คือเราคือปักตะกร้าไว้หมดแล้ว
ใช่
แม่ๆสามารถไปเลือกช็อปได้เลยครับว่าจะเอาอะไร สนใจสินค้าตัวไหนของเราได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของกินตัวนี้ก็ได้น้ำพริกปลาสลิดหรือน้ำพริกตาแดงปลาทูหรือว่าจะเป็นของใช้ เป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรนะพวกนี้
บอดี้โลชั่น
บอดี้โลชั่น
ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะหนูอยากให้ทุกคนนะคะเปิดใจลองบอดี้โลชั่นตัวนี้นะคะมีทั้งหมด4กลิ่นนะคะทุกคน
อย่าซีเรียส
เลือกได้เลยนะคะในตะกร้ามีจิ้มได้เลยค่ะ
อืม
พร้อมแล้วไปกดในตะกร้าเลยครับ
นับ
ตึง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  แม่แม่กดได้เลยนะครับ
มันยาวประมาณแค่ไหนไม่ต้องเปิดได้ ที่อัพได้แล้ว
ผู้กันดุมากผู้กันไม่ดุค่ะทุกคนผู้กันน่ารัก
เฮ้ยมันก็แค่นี้เนี่ย แค่นี้เนี่ย
นับ
แม่แม่เดี๋ยวผมจะนับนะครับนับ5แล้วแม่แม่กดสั่งพร้อมกันเลยครับ
อ๋อ
5
5 4 3
4 3
2 1
2
1 เปิด
เย้
1เย
ตะกร้า
้
ทุกคนช่วยกันสร้างสถิติหน่อยที่ผมหายไปเพราะอะไรรู้ไหมไปปลอบใจน้องไปปลอบใจน้องน้องดีขึ้นละน้องบอกว่ารู้สึกผิดจริงๆก็เลยแบบดูรู้สึกแบบก่อยๆไปนะฮะทุกคนให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะครับ
กดเลยกดเลย
ทุกคนวันนี้ขอให้น้องได้แสดงอิทธิฤทธิ์เยอะๆนิดนึงนะครับเพื่อรอพี่ฟ้าเดี๋ยวพี่ฟ้าจะแวะมาหาตามสัญญานะ ฮะพี่ฟ้างานยุ่งมากเดี๋ยวเสร็จจากงานซันซิลแล้วจะ ให้คนขับรถดิ่งมาที่นี่เลยเพื่อมาเจอกันหนูๆนะฮะทั้ง4คนเอาทุกคนครับเอาอย่างนี้วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้างไหมเอาแบบพิเศษสุดๆเลยมีตัวไหนบ้างไหม มีไหมมีอันนี้ไหมมาร์กหน้ามีไหม
มีครับ
มาร์กหน้าเท่าไหร่
ขอโทษนะครับ สองกล่องครับ199 บาท
ทุกคนวันนี้นะเดี๋ยวพี่อธิบายให้ก็ได้อะทุกคนมาร์กหน้าของผมเนี่ยมาร์กหน้าที่มาจากยุโรปนะครับใส่เบอร์รี่ทั้งหมด7ชนิดที่มาจากยุโรปนะใส่โบท็อกมาจากสเปนใส่ B3 มาจากสวิตนะครับกล่องละ3ชิ้นนะครับด้านในไม่ใช่เป็นกล่องฟอยล์ธรรมดานะครับมีทุกอย่างใบจดแจ้งครบถ้วนสีสันสวยงามนะครับเคยขาย299ต่อ1อันแต่ตอนนี้พูดกันตรงๆว่าทำไว้เยอะแล้วสินค้ามันเหลือเยอะ นะฮะแต่มันยังไม่หมดอายุนะมันเหลือเยอะก็เลยมาโปรโมชั่นกันนิดนึงวันนี้จ่าย199ได้ไป2กล่องเท่ากับได้ไป6อันนะครับทำทุกๆ10วันหรือ15วัน ถ้าพร้อมแล้วปักหมุดให้นิดนึงนะครับเอาเก็บไว้
เอาหมดเรียบร้อยครับ
ไปเร็วๆครับปักหมุดเลยนะครับ ซื้อของถูกอันนี้ซื้อของถูก อันนี้ขายเอาขำๆนะฮะทุกคนรีบกดตะกร้าเลยนะครับใครที่อยากหน้าใสๆอยากหน้าเนียนๆหรืออยากจะไปไหนในกรณีพิเศษแล้วเฮ้ยหน้ามันเยินมากนะฮะมาร์กไว้สัก20นาที15นาทีไม่ต้องล้างออกนะครับมันจะแฉะ นะครับแล้วก็ดึงมาร์กออกแล้วก็ทิ้งแล้วจะทำอะไรได้เลยนะครับไม่ต้องล้างหน้าทิ้งนะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษอ่ะถือเอาวันนี้ถูกสุดไม่เคยเอาขึ้นมาเลย199ส่งฟรีได้2กล่อง
สองใบแดงมีทอนนะครับ สองใบแดงมีทอนนะครับ
หนึ่งแถมหนึ่ง
เอาไป
ใช่
เร็วเร็ว
สอง
สองกล่อง
ทุกคน
กล่อง
นะคะทุกคนสองกล่อง199 บาทส่งฟรีมีปลายทางใช่ไหมคะบอส
ใช่ครับ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกมากๆ
ส่งฟรีแล้วก็มีปลายทางอีกด้วย
ใครที่แบบหน้าอิดโรยเหมือนหนูในคลิปในไลฟ์ที่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวคืนนี้หนูเอากลับไปมาร์กกันเลย4คนผู้ชายมาร์กได้เอาไปเลย
ขอบคุณครับ
วันนั้น
จริงๆจริงๆเอาไปมาร์กนะก่อนนอนล้างหน้าให้สะอาดแล้วมาร์กอย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เผลอหลับไถไปก็ช่างมันหลับก็ช่างมันเลยนะพี่เคยหลับคาเตียงก็ช่างมันแล้วมันถูถลายแล้วมันหลุดไปเองก็ช่างมันน้องไปไหนเดี๋ยวไปดูที่เพื่อนโดน
แม่ๆก็อย่าลืมไปกดสั่งในตะกร้านะครับแม่ๆช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ
อ๋อตกใจ หนูกินน้ำไหมไป
อ่ะ
สวัสดีครับ
แม่ๆค่ะใครที่ยังไม่เคยเปิดใจลองนะคะสามารถสั่งได้เลยนะคะในตะกร้านะคะ
วันนั้นน่ะมีคนตอบว่าหนูยังไม่ได้เต้นอะไรเหรอเต้นอะไรวะ
อ๋อ
เต้นอะไรอ่ะพี่ก็จำไม่ได้เต้น
เต้น เต้นแบบใหม่พัชรีค่ะ
โอ้โห
คืออะไรนะ
ขอบคุณแบบพี่ใหม่พัชรี
อ๋อพี่ใหม่วัชรีเอาอย่างนี้ทุกคนวันนี้นะสัญญาเลยถ้า1ล้านแรกยังไงก็ต้องเต้นแล้วให้เต้น4คนพร้อมกันให้น้องไมค์เต้นด้วย แล้วก็ให้บีมเต้นด้วยจะได้คลายเครียดนะฮะทุกคนช่วยกันกดตะกร้าหน่อยนะไม่ได้มาถ่ายเงินนะวันนี้แต่ตั้งใจมาขายของนะฮะ เร็วทุกคนใครอยากดูคอนเสิร์ตน้องบ้างกด1 มาแล้วกดตะกร้าด้วยอันนี้เอาจริงเอาจังแล้วนะอยากทำจริงนะอยากทำ จริงๆใช่ไหมเกิดของพี่อิงฟ้ามาให้ เรานัดประชุมกันที่นี่นะแต่ชั้น 4นะฮะตอน 11 โมงหนูตื่นสายๆไม่ต้องสนใจอะไรตื่นมากินอาหาร
ค่ะ
ที่โรงแรมเสร็จแล้วให้คนขับรถมานี่
ค่ะ
คุยเรื่องคอนเสิร์ตกัน นะครับ คุยเรื่องคอนเสิร์ตกันนะครับว่าจะเอายังไงเพราะว่าตอนนี้คิวฮอที่ได้อะมันค่อนข้างกระชั้นชิดประมาณสักวันที่ 9 วันที่ 10 พฤศจิกา พี่ไม่รู้ว่าพวกหนูจะซ้อมทันไหมแล้วก็ต้องขอเช็คคิว เรื่องการเรียนผสมผสานกันไปเพราะว่าทำคอนเสิร์ตมันยากมาก
ค่ะ
มันต้องใช้คิวติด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 กันในการซ้อม นะฮะโอเคโอ้พี่ฟ้ามาแล้วว่ะเดี๋ยวก็ดียัง ไม่ใช่ยังไม่มาพี่ฟ้ายังไม่มา กำลังมาเหรออุ้ย <laughs> นะฮะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเหนื่อยมาเลยเหรอ ซันซิล อันนี้ล้างหน้าล้างตาหมดแล้ว เราไม่ได้ล้างเลยให้พี่ฟ้านั่งสัก2 นาที ทุกคนเร็วๆสิ่งที่หนูรอคอยอย่างหนึ่งคืออยากเจอใคร
เจอพี่ฟ้าค่ะ
เจอพี่ฟ้า นะครับพี่ฟ้ามาถึงแล้วทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยเร็วๆนะขอ1 ล้านแล้วเจอพี่ฟ้าเร็วให้พี่ฟ้านั่งก่อน ให้พี่ฟ้านั่งสบายๆนิดนึงทุกคนลุ้นเร็วๆ พี่ฟ้ามาเพื่อหนูเลยนะ
อย่าลืมไปกดตะกร้านะครับแม่ๆน้ำพริกปลาสลิดตัวนี้นะครับจาก329 บาท วันนี้ไลฟ์นี้เหลือ259 บาทเท่านั้นแล้วยังมี4รสชาติให้เลือกนะครับ
ทุกคนอุดหนุนน้องเร็วๆแสดงศักยภาพให้พี่ฟ้าเห็น นะฮะเผื่อพี่ฟ้าจะชวนไปทำอะไรเร็ว ทุกคนอย่าช้าเร็วกดตะกร้าแล้วชำระ เร็วๆให้พี่ฟ้าเห็นว่าเด็กพวกนี้เก่งมากเดี๋ยวพี่ฟ้าจะได้เอาไปทำนู่นทำนี่ เงียบ
แม่ไปต่อครับไป 5 4 3
4 3 2 1
1 กดตะกร้าครับ
เดี๋ยวจะเอาอะไรเอาอะไรกันแดดไหม เอาปากกันแดดให้กันแดดเท่าไหร่อันเดียวเอาหลอดเดียวไหม
หลอดเดียว 159ขอโทษนะครับ
159 139 159
139ก็ได้
ร้อยนั่นแหละตามนั้นแหละไม่ต้องแก้
กันแดดตัวนี้นะครับ sunscreen serum นะครับ จากราคาเดิมเท่าไหร่นะครับ
จากราคาเดิมแต่ก่อนขายตั้ง 600-700 ปัจจุบันเนี่ยเหลือ100 กว่าบาทเองขายไปขายมาตอนนี้กำไรอยู่ประมาณ18 บาท18 บาทที่รวมภาษีด้วยนะจะบอกให้ ในราคา159 บาท20 กรัมเป็นเซรั่มนะครับใส่ B3 ช่วยให้หน้าใสแล้วก็ใส่โบท็อกจากสเปนทำให้หน้าตึง เหรอเป็นไรนะ เหรอ อยู่ไหม
เห็นอะไร
เอาเร็วถึงพูดไปสิเดี๋ยวก่อนเติมอีกเร็วๆให้ครบ1 ล้านก่อนแล้วถึงจะเจอเร็วๆ
แม่ค่ะใครที่อยากเจอพี่ฟ้านะคะช่วยหนูกดตะกร้าเลยนะคะ
เร็ว
กัน
เลือกช็อปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
น้ำพริก
น้ำพริก ปลาสลิดนางงามหรือว่าจะเป็นน้ำพริกตาแดงปลาทู
หรือว่าจะเป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ
ๆ
พี่ฟ้าชอบกลิ่นอะไร ถ้าเป็น FC ตัวจริง
อุ้ย
ต้องไปครับ
จำได้ไหม
กูดเวย์วะ
อ่าถูก
ใช่ไหม
เร็วๆยังไม่เห็นมีใครชำระเลยทุกคน
ต้อง
ทุกคนคะกดตะกร้าแล้ว
อายเขาเร็ว
กดชำระให้หนูด้วยนะ
กันแดดหนึ่งหลอด159 บาทหมดแล้วครับ
36,000 คนดูเร็วๆทุกคนเร็วๆอายพี่ฟ้าเขานะ อายพี่ฟ้าเขาเร็วๆ
กันแดด159 บาทปักหมุดเรียบร้อยครับ
เอากันแดดไปก่อนนาทีนี้159 บาทรัวๆไปเลยครับมา ขอคนละหนึ่งนะครับไปเร็วๆส่งฟรีด้วยวันนี้ทุกออเดอร์ส่งฟรีนะครับซื้อน้อยซื้อมากส่งฟรีหมด ด่วนเลยนะครับมา
ทุกคนค่ะอันนี้กันแดดนางงามนะคะทุกคน50 PA บวกบวกนะคะทุกคน
เด้อ
ช่วยกดหน่อยนะคะหนูอยากเจอพี่ฟ้า
ไม่ต้องเติมระหว่างวันนะเร็วๆ
ถามได้ไหมแม่อยากเจอพี่ฟ้าไหม
แม่ แม่หนูเขินใจจะขาดแล้วบอกเขาสิ เร็วทุกคนเอาพูดสิ ต่างคนต่างเงียบ เอาผู้การพูดก็ได้
ครับ
ช่วยน้องหน่อย
แม่ๆก็อย่าลืมไปกด อุดหนุนสินค้าของผม
ของผม
กับแมลงปอในตะกร้าได้เลยนะครับ เลือกช็อปได้เลย
เร็ว
ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมกลิ่น
ๆน้ำหอมเนี่ยโลชั่นน้ำหอม
โลชั่นน้ำหอม มี4กลิ่นให้เลือกนะครับกลิ่นกริฟฟี่
เร็วเร็ว
Girl Design In Love หรือว่าจะเป็น
Good Way ค่ะ
Good Way ใครชอบ
โอเคปักหมุดอะไร
ไปกดเลือกได้เลยนะครับ
ทางที่แดง โอเค น้ำพริกตาแดงเถอะไป
น้ำพริกตาแดง
น้ำพริกตาแดงเลยน้ำพริกตาแดงขอน้ำพริกตาแดงแสงเดียวจบเลยมีน้ำพริกตาแดงเหลือไหมไม่ได้เอามาเหรอ
น้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดง 88 บาทเท่านั้นครับ
กระปุก หมดนะฮะตัวอย่างหมดนะครับเพราะเรากินกันไปเมื่อสักครู่นี้เราก็เลยกินจนหมดทุกคนไปกดน้ำพริกตาแดงหน่อยนะขอ
อร่อยมากเลยนะครับ
อายเขาเร็ว
แม่ค่ะใครที่ยังไม่เคยเปิดใจลองนะคะน้ำพริกตาแดงนะคะ
หนูอาย หนูอายเขา
น้ำพริกตาแดง88 บาทกดได้เลยนะคะในตะกร้า
เร็ว
อร่อยมากเลยนะครับน้ำพริกตาแดงตัวนี้2.5 ขีดใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้อง
2.5 ขีดนะครับ
ตอนนี้มัน
เยอะมากๆเลยครับแล้วก็ตัวนี้
อยู่อะไรวะ
น้ำพริกปลาสลิดนางงามตัวนี้
ฮะ
มี4รสชาตินะคะทุกคนมี4รสชาติมีรสต้มยำแล้วก็หนังไก่กรอบเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
เพราะอะไร
สำหรับใครที่ชอบแบบไหนก็สามารถกดได้เลยค่ะเลือกได้เลยนะคะในตะกร้า
แล้วพี่ฟ้าชอบรสชาติไหน
จี
แม่ทายเลยนะครับว่า พี่ฟ้าชอบรสชาติไหนพิมพ์มาในคอมเมนต์เลยครับ
น้องชายอายุ18กำลังมาฝึก เด็กม.6 น้องแท้ๆแล้วคนนี้คนนี้
อ่ะ 18แล้ว
คนนี้
เอา
ขายอะไรอยู่พี่
ต้องมา
ได้ไหม
ขายน้ำพริก
นานนะพี่
ขายน้ำพริกอยู่ครับ ไปกดเลือกในตะกร้าได้เลยนะครับแม่ๆที่เข้ามาแล้วช่วยกันกดแชร์กดเคาะจอเคาะใจด้วยนะครับ
อืม
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะรบกวนให้แม่ๆทุกคนนะคะกดแชร์ให้หนูด้วยแชร์ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ขอคนละ1ออเดอร์ครับ ไม่ว่าจะเป็น
เร็วขอดีๆใครยังรักพู่กันบ้างใครยังรักแมงปอขอคนละ1ออเดอร์นะแสดงพลังแล้วเดี๋ยวเต้นให้ดูนะวันนี้เต้นจริงๆด้วย อยากให้ทำอะไรก็ทำหมดกีตาร์ไม่ได้เอามาไหม
ไม่เอามา
ใช่ครับเมื่อเช้าออกมาเช้า
โอเค ไม่ต้องเอากีตาร์มาหรอกเดี๋ยวร้องเลยร้องสดๆทุกคนขออีก 50,000 เพราะว่าพี่ฟ้าจะได้มาแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าพรุ่งนี้มีงานเช้าจะได้เจอพี่ฟ้าเลยไม่รอนาน ขอ 50,000 ทุกคน600,000เมื่อไหร่จบเลยโอเคตอนนี้ 540,000 ทุกคน 540,000
แม่ๆช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ I love TikTok นะครับ I love TikTok
I love นะ
TikTok ว่าไอ้นี่
TikTok อ๋อไอ้นี่ฉันรักคุณนะ TikTok
แม่ๆค่ะขอคนละ1ออเดอร์นะคะกดได้เลยนะคะในตะกร้า
ช่วยหนูด้วย
ช่วยหนูด้วย
หนูอยากมีอาชีพทุกคนกำลังดูหนูอยู่ เร็วครับอีก 50,000 ครับจะครบ 600,000 แล้วเร็ว
ขออีก50,000ครับแม่ๆเดี๋ยวพี่ฟ้าจะออกมาแล้วนะครับ
น้ำพริกตาแดงอ่ะคุ้มสุด88 บาท
ใช่ครับ
ไป250ปักหมุดไว้แล้วใช่ไหม บายปักหมุดน้ำพริกตาแดง
ได้ครับ
อ้าวขึ้นเล่าลงอีกรอบหนึ่งมารัวๆ <coughs> ทุกคนเหลือ 44,000 ครับ
44,000เท่านั้นครับแม่ๆเดี๋ยวผมจะนับ5 4
มา 4
3 2
3 2
2
1
1แม่ๆกดได้เลยครับ
ดู มาละอุ้ยทุกคนชำระเลยนะครับหรือไปทางก็ได้
วันนี้กัวแก่เรามี 4รสชาติให้เลือกนะครับครั้งที่แล้วเรามีแค่ตัวนี้ครับ
ก็ โอเค ใช่วันนี้มีครบ
ครั้งที่แล้วเรามีแค่ ตัวนี้รสชาติโคโคนัท
คน
โคโคนัทคือมะพร้าว
มาบอก
ใช่ครับ
แกะได้เลยแกะกินได้เลยนะ
แกกินได้เลยมันเป็นเจลลี่กินได้เลยนะ
อ๋อ
อร่อยมากเลย อันนี้รสส้มทุกคนไปกดน้ำพริกตาแดงก่อนเร็วอีกนิดเดียว <coughs> อีก 25,000 ครับจะครบ 600,000 แล้วทุกคนช่วยน้องด้วย
ทุกคนค่ะน้ำพริกตาแดงปลาทูนะคะอร่อยมาก88 บาทเท่านั้นค่ะกดได้เลยนะคะแม่ ช่วยหนูด้วยนะ
แล้วโกแก่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคา119 บาทต่อกล่อง
119 บาทเท่านั้นครับ
มีเต็นใจเลยนะ
1กล่องมี
เดี๋ยวดูเล็บ1กล่องมี7ซองนะครับเป็นคอลลาเจนนะครับ
1 ซอง ครับ
เป็นคอลลาเจนผสมวิตามินสารพัดสิ่งนะครับแล้วก็กินเป็นขนม คนที่เป็นเบาหวานกินได้นะครับว่าเป็น sucralose นะครับ เป็นความหวานจาก sucralose ลองแกะกินรสมะพร้าวสิอร่อยอร่อย
ใช่ครับน้ำพริกตาแดงอร่อยมากเลยนะครับไปกดได้ในที่ตะกร้าในราคา88 บาทเลยนะครับ
มาเร็วๆจะครบแล้วทุกคนช่วยหน่อยจะ600,000แล้ว เร็วๆขอ700,000แล้วกันนะเร็วๆทุกคนรีบๆกดเข้าอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกแสนเดียวพี่ฟ้ากำลัง ขยับขาซ้ายขยับขาขวาอยู่รอแป๊บหนึ่งนะ เร็วๆทุกคนขออีก100,000นี่นะนี่ส้ม อร่อยมาก อร่อยมาก
กินเล่นได้เลยใช่ไหมครับ
กินแล้วหลับสบายแล้วอร่อยมากแล้วก็กินแล้วไม่ ใครที่แบบกลัวน้ำตาลกินได้เลยเพราะว่าความหวานมาจาก sucralose
1กล่องราคา 119 บาทเท่านั้นครับ
19 บาท ส่งฟรีด้วยนะ
ส่งฟรีมีปลายทางนะครับ
เอาอกเอาใจขนาดนี้
ส่งฟรีมีปลายทาง
บอกชำระให้หน่อยดิโหไม่มีใครชำระเงินเลย
ชำระให้หน่อยนะครับแม่ๆขออีกแค่คนละ1ออเดอร์เท่านั้นครับ คนละ1ออเดอร์เท่านั้น เลือกช็อปได้เลยนะครับคือเรามีให้เลือกมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็น
โลชั่นน้ำหอม
โลชั่นน้ำหอมตัวนี้4กลิ่นหรือว่าจะเป็นของกินก็ได้
อันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาสลิดค่ะ
น้ำพริกปลาสลิด หรือน้ำพริกตาแดงปลาทู
ใช่88 บาทเท่านั้นนะคะแม่แม่
ใช่ อร่อยมากเลยครับเนี่ยคอมเมนต์เขาบอกมา
อันนี้หนูกำลังกินเจลลี่
ใช่ ทุกคนชำระให้น้องหน่อยนะครับสงสารน้องด้วยน้องเหนื่อยน้องอยากมีตังค์
รสแตงโมค่ะ
<laughs> อ้อนดิอ้อนเด็กคนนี้อ้อนเราเอาอยู่นะ เร็วๆช่วยหน่อยนะคะ
แมงปออยากร้องเพลงกับพี่ฟ้า
แม่แม่ค่ะ กดให้หนูหน่อยนะคะ คนละ1ออเดอร์
ชำระเงินด้วย
ชำระเงินด้วยนะคะแม่แม่
หนูอยากโชว์พี่ฟ้า
<laughs>
โชว์พี่ฟ้าว่าหนูขายของเก่งพวกนี้
หนูอยากโชว์พี่ฟ้าว่าหนูขายของเก่ง
เร็วเร็วเร็ว
แม่ช่วยกดให้หนูหน่อยนะคะ
มาเร็วเร็ว
ขออีก 50,000ครับแม่แม่โอ้เหลืออีกขออีก
45,000
45,000ครับ
เหลืออีก 45,000
45,000 เดี๋ยวพี่ฟ้าจะออกมาแน่ๆครับ
กินได้เลยกินได้เดี๋ยวพี่ไปเอา
แม่แม่กดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะครับ
กินได้เลยมันไม่มีที่ตัก
เลือกเอาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกัวแก่
อ่ะหนึ่ง
เจลลี่คอลลาเจนตัวนี้นะครับ
มา
ในราคา119 บาทหรือว่าจะเป็นโลชั่นน้ำหอมตัวนี้นะครับก็มี4กลิ่นให้เลือกไม่ว่าจะเป็น
บีบมันขึ้นมากิน
Good Way In Love หรือว่าจะเป็น2กลิ่นตัวนี้ก็คือ Gizzy กับ
เกลือดีซ่า
Girl Design ไปกดเลือกเดี๋ยว
อันนี้ให้กินเฉยๆโคตรอร่อยเลยอันนี้มะพร้าว กินเลย ฮะ เดี๋ยวตักให้อร่อย อร่อยเอาไปกินก่อน
อร่อยไหม
มะพร้าว
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยอะค่ะ
ที่เรากินนะสีแดงรสอะไร
รสแตงโมค่ะทุกคนอันนี้กิน
เร็วๆทุกคนกดตะกร้าแล้วชำระหน่อยซื้ออะไรก็ได้เร็ว
กินไปคือหวานหอมพอดีนะครับแต่ว่า
ใช่หวานแต่ว่าไม่
ไม่มีน้ำตาลนะครับเป็นน้ำตาล
มีน้ำตาลนะคะ
จากชูการ์โรส
ชูการ์โรสครับ
ทางการแพทย์ให้คนที่กลัวน้ำตาลกินได้
คนที่เป็นเบาหวานก็สามารถกินได้เหมือนกันครับ
กินได้ เอาอีก 20,000 เร็วจะครบอีก 100,000 แล้วเร็ว
อีก 20,000 20,000 แล้วผมจะนับ 5
คอลลาเจน
สี่
4
ผสม
สาม
สมอง B12
3 2 1แม่แม่ก่อนเลยคร
สอง หนึ่ง กดเลยคั่ะ
บ อีก 17,000 ครับ คนละ1ออเดอร์นะครับพ่อแม่แม่ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ
เพื่อเช็ดนะฮะมาพี่เก็บทิ้งให้กินหมดยัง
อ๋อเดี๋ยวผมกินให้หมดครับ
กินให้หมดกันทีอร่อยนะ
อร่อยมากเลยครับ
ไม่แล้วบำรุงสมองด้วย มาขี้หลงขี้ลืมอะไรกินเลยนอนไม่หลับ